หลังถูกโยงข่าวลือเรื่องความรักสำหรับนักแสดงสาวกบพิมลรัตน์เธอ ก็ออกมายอมรับว่าเป็นเรื่องจริงเธอเลิกกับสามีมหาเศรษฐีแล้ว หลังรักกันมายาวนานกว่า 9 ปี ล่าสุดสาวกบเคลื่อนไหวโซเชียลโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมคอพมรัตระบุข้อความบอกว่าขอบคุณน้องพุทธและเอสนะคะที่ให้เกียรติพี่ในการถามคำถามที่ค่อนข้างบีบหัวใจสุดๆสำหรับสุภาพบุรุษแบบน้องทั้งสอง มันเป็นคำถามที่ยากมากๆ โดยเฉพาะต้องถามกับสุภาพสตรี แต่น้องทั้งสองก็สามารถสัมภาษณ์ครั้งนี้ได้อย่างทนุถนอมความรู้สึกพี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และสัมภาษณ์ทุกประเด็นได้เคลียร์ทุกคำถามอย่างดีเยี่ยมขอบคุณที่เราได้เจอกัน และมีโอกาสดีๆ พี่หวังว่าจะได้ร่วมงานกับน้องทั้งสองอีกนะคะ สามีแห่งชาติ ขอบพระคุณทางรายการคุยแซบโชว์ พี่ส้มและพี่ขวัญ และน้องๆทีมงานทุกๆ ท่านที่ให้พื้นที่นี้กับกบได้ออกมาพูดคุย และให้เกียรติแขกรับเชิญมากๆในการถามคำถามจริงใจและซื่อตรง ขอบพระคุณสำหรับช่อดอกไม้ และรูปสวยๆ มันมีคุณค่าทางใจมากๆสำหรับกบค่ะ ขอบพระคุณนักข่าวทุกๆ ท่านที่ได้มีการสัมภาษณ์ทุกๆ ประเด็นอย่างทนุถนอมจิตใจกบ และให้เกียรติกันมากๆค่ะขอบพระคุณทุกท่านจากหัวใจค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้ล้นหลาม